วันนี้ผมจะมาแชร์ สาม สิ่งนะครับที่ตัวผู้ชายเนี่ยอย่างผมชอบในตัวผู้หญิงครับผู้หญิงหลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่าผู้ชายเนี่ยชอบอะไรในตัวผู้หญิงนะเรามีอะไรไป impress เขาได้บ้างนะ วันนี้ผมจะมาบอกความลับของผู้ชายนะครับและผมจะ save สิ่งที่น่าหลงใหลที่สุดสำหรับผมไว้อันสุดท้าย ข้อแรกเลยนะครับคือ feminine energy หรือความนุ่มนวลความเป็นเพศหญิงครับบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่หน้าตาสวยอย่างเดียวหน้าตาน่ารักอย่างเดียวนะครับแต่ผมเนี่ยเวลาผมมองเห็นผู้หญิงเนี่ยท่าทางของเขาก็สำคัญมากๆเลย วิธีการนั่งวิธีการเดินหรือการวางตัวนะครับถ้าเกิดว่ามันมี feminine energy ความอ่อนโยน การพูดจาน้ำเสียง ผมจะชอบเขามากขึ้น ผมจะรู้สึก happy ผมจะรู้สึกว่าว่าหลงใหลไปกับตัวเขามากขึ้นครับและที่สำคัญเขาเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ไม่ได้หลอกตัวเองนะครับจะทำอะไรก็ทำไม่ต้องไปเขินไม่ต้องไปอายใครไม่ได้หลอกตัวเองเป็นคนที่ตัวเองไม่ใช่ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆครับข้อที่สองเลยนะครับเขาเป็นคนที่แบบว่า playful มากๆเลยนะครับผมเป็นคน happy เวลาอยู่ด้วยนะครับอยู่ด้วยแล้วไม่เครียด อยู่ด้วยแล้ว happy ชอบชวนทำอะไรที่แบบว่าสบายๆ น่ารักน่ารักด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะออกไปทำ activity แบบว่า play sports เล่นกีฬา หรือว่าชวนไปกินข้าวด้วยกัน หรือว่าการคุยกันบทสนทนาของคุณมาดูสบายๆ relaxing มากๆ ไม่ทำให้เราเครียดผมชอบมากๆครับ ผู้หญิงที่มัวแต่บ่นทั้งวันว่าวันนี้เล็บไม่สวยเลย หรือว่าผมวันนี้ยุ่งจังเลย ฉันดูเป็นยังไงคุณ insecure มากเลยว่าวันนี้ฉันดูไม่ดีเลย ฉันดูสวยไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณถามคำถามอะไรแบบนี้บ่อยๆกับคู่ของคุณกับผู้ชายของคุณนะครับมันจะทำให้คุณดู unattractive แล้วก็ไม่มีเสน่ห์มากๆ ข้อที่ สามสำหรับผมนะครับสำคัญที่สุดเลยคือ loyalty แล้วก็ support เพศชายเนี่ยเป็นเพศที่ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะในชีวิตนะครับเขาแค่ต้องการใครสักคนที่ support เขารักเขาด้วยความจริงใจแค่นั้นก็พอแล้ว เพศชายไม่ได้ต้องการให้เพศหญิงเนี่ยเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา แต่ขอให้พวกคุณเนี่ยแบบว่าเข้ามารับฟังเข้ามาแบบว่าเห็นใจเข้ามาเอาใจใส่เรานะครับรับรู้ถึงปัญหาของเราก็พอแล้ว และผมคิดว่าการเอาใจใส่แบบนี้เพศหญิงก็ต้องการเช่นกัน ผมชอบผู้หญิงที่แบบว่าให้ความมั่นใจมาเลยอะบอกว่าคุณสามารถทำอย่างนี้ได้นะ คุณทำได้นะ แล้วก็พูดตรงๆมาเลย ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้ เขาก็อาจจะแบบให้กำลังใจคุณหรืออะไรก็ได้นะครับทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกว่าคุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้แบบเต็มที่ ถ้าคุณเป็นผู้ชายอยู่นะครับผม ให้คุณคอมเมนต์เลยนะครับใน comment section ว่าคุณชอบอะไรในตัวผู้หญิงที่สุดนะครับ แล้วผมจะลองไปตอบดู